สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy kornoni นะครับอยู่กับเกม Diablo Immortal นะครับ เกมมือถือ Diablo นั่นแหละครับผมอ่ะก็มาดูกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะอันดับแรกก็คือถ้าจะโหลดก็โหลดให้ครบเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้นะ มันมีเยอะมากเลยนะครับผมให้โหลดนะครับ ประมาณนี้อ่ะไปเลยนะครับไปดูกัน อันดับแรกครับผมก็จะมีการเลือกตัวละครเลือกอาชีพกันก่อนนะครับ ก็มี Demon Hunter นะครับ ก็มีทั้งชายหญิงนะ เออนะครับ อ่า Barbarian นี่อ่าอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ Blizzard นะครับผมนี่มีให้เลือกทั้งชายหญิงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Ranger นะเมื่อกี้ Demon Hunter นั่นเองนะครับ แล้วก็ Monk นะครับผมนี่สายหมัดมวยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Crusader นะครับผมสายโล่นะครับสายป้องกันอะไรประมาณนี้ นี่นะแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็น Necromancer นะครับผมก็อ่าใช้พวกใช้ Dark Magic นะครับผมสร้างกระดูกกระดูกอะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะโอเคครับผมไปดูระบบด้านในกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะโอเคครับผมตัวเกมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นหมุนหน้าจอไม่ได้นะครับ ก็เป็นแบบในแนว Diablo นี่แหละนะครับ ก็กดโจมตีฮะใช้สกง skill แบบนี้เลยนะครับนี่เป็นไงอ่ะอะไรทำนองนี้อืมโหดอืมอ่ะประมาณนี้ครับผม ซึ่งตัวเกมก็จะมีในเรื่องของอ่า quest นะครับเนี่ยมันจะมีเท้านะ แต่ว่ามันไม่ไม่เดินไปให้นะครับ ก็ประมาณนี้เราก็ต้องเดินเองนะครับผม <coughs> นะอ่ะประมาณนี้แล้วกันเท้าเป็น blacksmith
What can I do for you?
อือฮึนี่กูทำอะไรวะเนี่ยอันนี้น่าจะย่อย item มั้งนะครับผมอ่ะอะไรทำนองนี้
Job well done.
โอเคนะครับมี quest ทำ quest อะไรเสร็จก็มารับของรางวัลตรงนี้ได้นะครับ ประมาณนี้อ่ะไปกันต่อครับผม อือฮึก็แนวแนวอารมณ์ Diablo ภาคภาคก่อนๆนะภาค ภาคภาคอะไรวะภาคสองอะไรอย่างเงี้ยนะ คล้ายๆกัน เสียดายไม่มีแบบ auto เดินนะก็ ใครแบบ สายขี้เกียจเล่นก็ตามนี้ นี่ฮะ มาดิ
That requires.
มาดิ นี่เรา
Not yet.
อะไรทำนองนี้ อันนี้เป็น Necromancer นะครับผม
Undead have nearly overrun her home. That cannot be good.
ปุ๊บนี่เก็บของประมาณนี้อ่ะนี่แหละนะครับก็ราวๆนี้เลย ไปไหนต่อเนี่ย สำรวจที่นี่สินะ
Finally, a little light.
โอเค
Wait, that blood.
มาดิ โหด
The familiar scent of death. I am here. Yes, this does.
อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมการเล่นนะก็มาดูระบบว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับหนอมมีอ่าอันนี้ login ใช่ไหม นะครับมีในเรื่องของกระเป๋าแล้วก็แบบว่าเป็นการอ่าแต่งตัว ตัวละครนะครับนี่อันไหนไม่ใช้ก็ กดตัวนี้ไปเนี่ยทิ้งไปเลยนะครับผมหรือไปขายที่ แบ็กสมง blacksmith อะไรก็ได้ นะอ่ะนี่ครับเป็น Download พวกเนี้ยอย่าลืมโหลดให้ครบนะครับผมถ้าจะเล่น นะครับแล้วก็ตรงสามกีนี้ก็จะมีในเรื่องของ ของรางวัลนะครับ ง่ายๆเลยแล้วก็ อ่ะเริ่มกันที่ shop นะครับสายเติมเงินก็จัดไปนะครับตรงนี้ นี่มีของฟรีให้นะครับก็อย่าลืมมารับกันด้วย นะฮะ ต่อมาเป็น skill ครับผม ก็จะมี skill หลากหลายนะครับก็คอย set skill เอาเองแล้วกัน นะก็จะ unlock ตามเลเวล นะครับส่วน skill อันนี้ก็จะเป็นนะครับสลับสล็อตไม่มีอะไรนะครับตามนั้นเลย นะครับส่วน Paragon นี้ยัง unlock อยู่นะเปิดเลเวลหกสิบนะไปลองกันดู นะครับเป็น quest นะครับผมอันนี้ ก็กำลังบอกว่าเราทำ quest อะไรอยู่ละมั้ง เออ นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ Codex ครับคืออะไรวะ อ่า เป็นที่ที่มารับ quest อือฮึน่าจะใช่ <laughs> นะครับ โอเค ระบบเพื่อนนะผม search พิมพ์ชื่อเพื่อนได้เลยนะครับ ง่ายๆนิดเดียวนะครับผม อ่า อันนี้ยังเปิดไม่ได้ โอเค ปาร์ตี้นะครับ สามารถหาปาร์ตี้ได้นะครับผม อืม ซึ่งตัวเกมมันจะมีเนี่ยเนี่ยมีปาร์ตี้อยู่นะครับ ก็สามารถ add พง add เพื่อนได้นะ ถ้ามีนะครับเนี่ย แล้วก็ลุยเป็นปาร์ตี้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ มาเบรนนี่คืออะไร กิลแน่เลยนะครับ น่าจะใช่ ใช่ไหม ใช่แหละ apply แม่งเลย โอเคครับช่างมัน <laughs> นะครับ แล้วก็อีกสองสามอันที่เหลือนี่ก็ยังไม่มีนะ ก็ตามนั้นนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายก็จะมีในเรื่องของ อ่า main quest นะครับ อีเวนต์ อ่า มีอีเวนต์ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ first kill of the day คืออะไรวะ อ่ะ ช่างมันก็คล้ายๆ login นั่นแหละ
It is not my time, it seems.
อ่ะประมาณนี้นะครับผม ก็ราวๆนี้นะครับผม ส่วน อ่า ปุ๊บ แผนที่นะครับ ก็จะเหมือนเดิมครับผม อยากจะไปตรงไหนก็จิ้มไปนะครับ มันจะมี Teleport กับ Navigator ให้นะครับ ก็จะมีเส้นทางบอกแบบนี้ อืม นะครับ ส่วน Teleport ล่ะ วาร์ปไปเลย อ่า ง่ายนิดเดียว ประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ราวๆนี้แล้วกันนะครับผม ส่วนด้านซ้ายบนก็จะเป็นโปรไฟล์เรานะครับ จะมีในเรื่องของอะไรชุดเชิ้ตบอก ability ต่างๆนะครับ skill นะ อันนี้คือปาริสอะไรเนี่ย อะไรก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ น่าจะปลดล็อกอะไรต่างๆ อ่า นี่คือซี่ของโฮโนอะไรสักอย่าง โอเค มันต้องอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็มันมีหลายอันเนาะปึ๊บ อันนี้ Avatar Frame ไม่มีอะไร โอเค left off อ๋อ โอเค เปลี่ยนตัวละครออกจากเกมนะครับผม อ่ะ setting เกมนี้ฮะ ก็จะประมาณนี้ มีเรื่องของ text นะครับผม อังกฤษไปเถอะนะครับ จะไม่มีภาษาไทยนะ ประมาณนี้ละกันนะครับ สามารถปรับนู่นนั่นนี่ได้นะครับ มาลองดู control ก็ได้หมดนะครับ เนี่ยจะปรับยังไงกันแล้วแต่เลย อือหือ ภาพแบบคลาสสิกกราฟิกนะครับผม ultra เป็นไงวะ ไม่ได้ไม่ support ครับพระเจ้าช่วย เครื่องกระจอกนี่เอง <laughs> อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครที่ชื่นชอบ Diablo นะครับก็จัดไป นะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผม ไปละ